สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวานะครับ นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่า วัตถุมงคลหลวงพ่อแพรเนี่ยที่ผมสะสมมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่ผมสะสมมา ก็ ไม่ทราบว่ามี ของ เทียมบ้างหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะแท้ทั้งหมดนะครับ ก็พยายามกลั่นกรองมาอย่างดีแล้วนะครับองค์ไหนที่ไม่ชัวร์ก็พยายามนำออกไปนะครับ อาจจะมีบางองค์ที่ออกต่างวัดบ้างนะครับเพราะว่าไม่เหมือน กับหลวงพ่อแพร ตามตำราทั้งหมดนะครับมันมีบางองค์เนี่ยยันด้านหลังเนี่ยก็เป็น ยันอื่นบ้างนะครับ เป็นของวัดอื่นบ้าง แล้วก็อาจจะมีการทำย้อนยุคบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เก็บมานานแล้วนะครับวัตถุมงคลเหล่านี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะไล่เรียง ให้ชมเป็นตัวอย่างบ้างนะครับวันนี้ก็ดูภาพรวมกันไปก่อนนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วยังมีเหรียญมีโลหะอีกมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็น ชุด จงอางศึก พิมพ์พระรอดนะครับแล้วก็มีพระรอดพิมพ์เล็ก ปี06นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะหายากหาสวยๆยากนะครับองค์เล็ก ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับแล้วก็ เป็น ส่วนองค์ใหญ่ก็เป็นพระรอดจงอางศึกปี14นะครับก็มี ผมก็เก็บมาได้หลากหลายแล้วก็มี นะครับอันอื่นก็อาจจะเป็นปีอื่นๆที่ออกรุ่นหลังนะครับ รุ่นจงอางศึกเนี่ยก็มีทั้งปิดตามหาอุดด้วยนะครับ แล้วก็มีปิดตาพิมพ์เล็ก รุ่นฉลองอายุ70ปีนะครับแล้วก็มี ปิดตารุ่นแรกนะครับ หลังยันเล็กเนี่ยนะครับแล้วก็มี พระพิมพ์หาอุดรุ่นจงอางศึกนะครับก็มีทั้งชุบลักเนื้อชุบลัก แล้วก็เป็นเนื้อ ลายนะครับแล้วก็เป็นเนื้อที่ไม่ชุบก็มีนะครับ เป็นเนื้อผงดำ นะครับ เดี๋ยวเราลองกลับมาดูสมเด็จนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับสองกล่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ก็ถ้า สายตรงเนี่ยอาจจะมีข้อชี้แนะอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมเองก็ไม่ได้สายตรงของวัดพิกุลทองนะครับก็สะสมพระ ทั่วๆไปนะครับบังเอิญว่าถ้าเจอ พระอะไรที่น่าสะสมน่าเก็บได้เนี่ยก็เก็บก็มารวบรวมไว้นะครับพอดีเจอของหลวงพ่อแพรเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับในอดีตเนี่ย เจออะไรก็เก็บถ้าไม่แพงก็เก็บมาหมดนะครับ อย่างหลวงพ่อแพรเนี่ยผมก็เก็บมาใน พระที่หลัก ไม่เกิน100 บาทนะครับส่วนใหญ่เนี่ยไม่เกิน100 บาท ก็เก็บมาได้ มากมายทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลองไล่เรียงดูนะครับตามปีพ.ศ. นะครับ09นะครับเริ่มจากปี09เก่ากว่านี้ก็คงไม่มีแล้วนะครับหมายถึงว่าผมนะฮะผมไม่มี อันนี้ผมก็ปี09นะครับพิมพ์มีหน้ามีตาฐานบัวนะครับ สายตรงชี้แนะได้นะครับถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นปี09นะครับฐานบัวอันนี้ดูตามตำราเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น09นะครับ หลัง เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแพรนะครับ อันนี้ก็09เหมือนกันนะครับ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพร นี่ก็เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ องค์นี้เขาบอกว่าปี12ตามตำรานะฮะบอกปี12เนื้อผงน้ำมัน ก็ค่อนข้างจัดแล้วนะครับเนื้อหาความเก่าก็น่าจะได้แล้วนะครับ หลังยันเนี่ยไม่ชัดเท่าไหร่นักนะครับแต่ ก็ จากที่ดูมาก็ถึงยุคนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีของเลียนแบบ อาจจะมีแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับอันนี้ก็ปี14ปี14เนี่ยสมเด็จพิมพ์ กลางๆนะครับไม่ใหญ่ รุ่นนี้ดูง่ายนะครับรุ่นนี้มีเยอะทีเดียว รุ่นนี้มีถึง5องค์นะครับ รุ่นนี้มี5องค์นี้นะครับ แล้วก็ปี15นะครับปี15อันนี้สมเด็จ พิมพ์ไกเซอร์ปี15นะครับ ก็ เขาเรียกว่ารุ่นวปอ นะครับรุ่นวปอ ไม่มีตะกรุดไม่อันนี้เป็นแบบ ไม่มีตะกรุดเลยนะครับ ก็เป็น อันนี้น่าจะพิมพ์แจก นะครับน่าจะทำแจกเลยรุ่นวปอ สงสัยเป็นนักเรียนวปอ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะครับเขาเรียน รุ่น นี้แล้วเขามาสร้างอาจจะสร้างถวายวัดนะครับ แล้วก็มี ขุนแผนนะครับขุนแผน ขุนแผนเนี่ยพิมพ์เล็กนะครับอันนี้ปี12ปี22นะครับปี2522นะครับ ตรงนี้พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ใหญ่ ไม่มีครับ แล้วก็มาดู ปี14ปกโพแต่ปกโพนี่ไม่สวยนะ ปกโพนี่เขาก็บอกว่าปลอมเยอะนะครับ แต่ดูแล้วองค์นี้ก็เส้นสายลายเส้น ไม่น่าจะปลอมนะครับ แล้วก็สภาพไม่สวยนะครับไม่มี น่าจะมีตะกรุดดอกเดียว นะครับอันนี้ก็ มีเส้นในพิมพ์ นะครับ ของเก๊จะไม่ชัดนะ น่าจะมีตะกรุดดอกเดียว แล้วก็มีพิมพ์นี้ครับพิมพ์14หรือ15เนี่ยแหละครับ เนื้อของพระสมเด็จหลวงพ่อแพรเนี่ยเนื้อจะเป็นผงน้ำมันอย่างนี้นะครับเนื้อจัดๆ ถ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเนื้อจะออกขาวๆนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่น14 15เนี่ยนะครับประมาณเนี้ย อีกองค์นี้ผมไม่แน่ใจนะครับองค์นี้ไม่มี ในตำรานะครับแต่คาดว่าจะน่าจะเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงกัน1415นะครับบางทีตำราก็คง รวบรวมไว้ได้ไม่หมดนะครับก็คงมีมากมายทีเดียว แล้วก็มีพิมพ์รูปเหมือน พิมพ์รูปเหมือนองค์นี้ไม่มีในตำรานะครับแต่ว่าเป็นของ เป็นปี16นะครับซึ่งเก่ากว่าออกวัดจักร เขาบอกออกวัดจักรศรี วัดพระนอนจักรศรีนะครับก็อยู่สิงห์บุรีเหมือนกันนะครับอันนี้สร้างปี16เลยนะครับ อันนี้ของวัดเนี่ยจะมาออกปี17นะครับ รุ่นทำบุญอายุ70ปีนะหรือ72เดี๋ยวผมไม่แน่ใจ ตรงนี้ชัดๆทำบุญอายุ70ปีนะครับองค์นี้ ปี17อันนี้ถือเป็น พระ รูปเหมือนหลวงพ่อแพร พิมพ์เตารีดเป็นผงเนี่ยนะครับรุ่นแรกปี17ต่อมาก็มีรุ่น2นะครับ บางทีเขาก็บอกว่าอันนี้รุ่นเตารีดรุ่นแรก แต่ผมว่าถ้าเทียบกับเมื่อกี้นี้แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรุ่น2แล้วก็ยังมีรุ่น2ที่เขาบอกรุ่น2อีกนะครับ ไม่ได้เอามาโชว์ในนี้นะครับ แล้วก็มีพิมพ์ ศิวลีนะครับ พิมพ์พระศิวลีเนี่ยเนื้อรุ่นเก่าก็จะเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับ เนื้อผงน้ำมันจัดๆอันนี้ ปี14ดูหลายพิมพ์แล้วชักจำไม่หมดแล้วนะครับเพราะตำราต้องไปเปิดตำราดูนะครับ อันนี้ องค์นี้น่าจะเป็นปี19หรือเปล่า นะครับท่านเพื่อนๆก็ลองชมดูนะครับ น่าจะเป็นปี19นะฮะรุ่นลายเซ็น นะครับ ใต้ฐานก็จะมีลักษณะนี้นะหลวงพ่อแพร ใต้ฐานเนี่ยเขาจะเป็น มีเดือยหรือมี การอุดอะไรเนี่ยนะครับ จะเป็นตะกรุดหรือเปล่านะฮะ แต่ส่วนใหญ่ของแท้ก็จะเป็นอุดอย่างเงี้ยนะทุกองค์ บางองค์ก็มีตะกรุดอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ อันนี้มีตะกรุดอยู่ข้างหน้าเลยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรแต่ว่าคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งก็คิดว่าไม่ปลอมแน่นอนนะครับ ของหลวงพ่อแพรเนี่ยมีจำนวนมากจริงๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยก็มีวัดอื่นมาสร้าง แล้วก็บางทีก็มีบางท่านก็มาขอท่านสร้างนะครับแต่ที่เป็นทางการจริงๆก็จะเป็นพวกรุ่นแพรพันแพร2,000แพร3,000แพร4,000อันนี้แพร5,000นะครับ องค์นี้จะเป็นแพร5,000อันนี้จะมีตะกรุดทองคำอยู่ที่ ด้านบนด้วยนะครับเล็กๆเนี่ยนะครับ ทองคำเล็กๆแล้วก็ข้างล่างก็ตะกรุดเงินกับทองแดงนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยฮะ ผงเป็นเดือยๆไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรนะแต่เป็น อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของวัดเนี่ยนะครับว่าจะมี เดือยๆเป็นผง อย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ได้ปล่อยเช่าไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับลองดูพระรอดบ้างนะครับ พระรอด